ทักทายกันวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่เดิมป่าบัวเหมือนเดิม วันนี้ใช้เป็นคันตกปลาคันเก่านะ คัน จี ดับเบิลยู คันเริ่มแรกที่ผมเริ่มหัดตกเลยนะ นี่นะ ระยะ สองจุดเจ็ด ครับ รถเยอะ ก็มาติดตามรับชมเนาะ เผื่อมีช็อตสวยๆให้ได้รับชมกันเนาะ ปากแห้งพูดไม่ค่อยชัด <laughs> เดี๋ยวค่อยดูค่อยดูนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึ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  ฮึฮึ มีช็อตสวยๆจริงๆด้วย เย้ นี่นะทุกคนเห็นไหม เผื่อมีช็อตเฉยๆให้ดูก็มีจริงๆด้วย นี่นะ อ๋อ เดี๋ยวปลดปลาใส่กระชังก่อนนะทุกคน แค่นี้ก่อน มา มาดูมันที่สองดิ จะมีลุ้นเปล่าผมใช้วิธีตกแบบไม่ตายตะกั่วเลื่อนนะครับนะทุกคน อุ้ย นู่น ไปนู่นแล้ว <laughs> มาอีกตัวแล้วตัวที่สองของเรา โหยเข้าคางเลยนะ เนี่ย ปลาที่เริ่ม skill ปลาเขาไม่ธรรมดานะ เขาใช้ตัวมาเบียดเหยื่อให้แตกแล้วค่อยตอดกินนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะลักษณะเดียวกันก็คือว่าเขาเอา คาง มาค่อยบดเหยื่อให้แตกแล้วค่อยๆเขมือบกินเหยื่อที่มันแตกไปนะ โอ้ยแข็งเดี๋ยวปลดปลาก่อนทุกคน กับปลาไซส์นี้นะปลานิลไซส์นี้ มี ทุกคนเห็นไหม มีฟองแตกทั่วบริเวณทุ่นของเราเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปซูมในโปรแกรมให้ดูนะว่าเห็นฟองหรือเปล่า บางทีระยะทำการมันอาจจะมองไม่เห็นนะผ่านกล้องผ่านเลนส์ ระหว่างรอที่ปลาจะกินเหยื่อเนาะ เหยื่อที่ผมใช้ ก็แนะนำกันไปเลยไม่มีกักนะช่องนี้ไม่เคยกักนะ เรามีอะไรเราก็จะบอกเผยแพร่ทุกอย่างนะ นี่สามอย่างหนึ่งขนมปัง นะคือเนี่ยขนมปัง ขนมปังเกล็ดขาวแล้วก็เหยื่อ โอเมก้าสูตรสี่เนาะ แล้วก็ หัวเชื้อเหยื่อตกปลา สูตรไผ่เขียวจินดามณีนะทุกคนนี่เลยใช้สามอย่างนี้เลยนะ สไตล์ช่องเรานะไม่มีกักนะพอผสมเสร็จก็เหยื่อก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไว้สำหรับเกี่ยวติ่ง ตัวนี้คือโอเมก้ากับไผ่เขียวนะผสมกันนะ โอเมก้าสัก สองกำมือหรือหนึ่งกำมือก็ได้นะแล้วก็ ไผ่เขียวนิดนึง นะทุกคนแค่นี้แหละ นะมาดูปลากันต่อ อีกแล้วนะทุกคนไซส์สวยๆนะ <laughs> เพิ่งชาร์จแบตเสร็จนะกล้องเรา เดี๋ยวปลาใส่กระชังก่อน นี่นะทุกคนดูตัวเบ็ดนะ เกือบไม่ได้ตัวนะ เหยียดง้างเลยนะ <laughs> เห็นไหม นี่เลยสองตัวเลย โห ถือว่าดวงดีมากนะครับทุกที่ได้ตัวตัวเนี้ย โอ้โห โหกำลังเพลินเลย เอ้ยแอบกินตั้งแต่เมื่อไหร่ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไปหมดเลย นะ นะทุกคนก็สมควรกับเวลาแล้วเนาะ ก็เกือบบ่ายสองแล้วเนาะ ชุดตะกั่วสายหน้าผมก็ฝากไว้บนต้นมะขามเทศแล้วนะ เอาไปฝากไว้สองชุดแล้วนะ ก็หมดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวให้ดูปลาเนาะ เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวดูปลานะ กดเสียง เงียบเสียงรถแล้วมาดูปลากันดีกว่า <coughs> เนี่ยนะขยะอย่าทิ้งนะเก็บกลับบ้านไปด้วย <coughs> เว้ย ติดกิ่งไม้ ลืมติด ตรงไหนก็ ดูบนฝั่งแล้ว อ่ะเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะจะได้ล้างปลาทีเดียวเลย นี่นะ ผลงานก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ไซส์ก็กำลังกินเนาะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไปเนาะ แบบนี้เลย แค่นี้ก่อนกลับบ้านก่อนนะ อ๋อก็สำหรับนานาที่อยากจะมาเนาะก็หมายนี้ไม่ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะ เป็นหมายคลองธรรมชาติก็ถ้ามาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดแค่นั้นแหละ เงื่อนไขคือแค่นั้นเลย <laughs> ก็เหยื่อก็ตามที่แนะนำไปเนาะก็ประมาณนี้ หรือใครมีสูตรดีสูตรเด็ดก็เอามาลองได้นะทุกคนนะ อย่าลืมนะรักษาความสะอาดให้ดีนะทุกคนนะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ